ภูมิใจจิตอาสาพระราชทานขอปฏิญาณใต้ร่มฟ้าพระบารมี
ที่วัดสว่างภพ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นายนิติชัย วิริยานนท์ นายอำเภอคลองหลวง ผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอคลองหลวง
รวมพลังจิตอาสาพระราชทาน
เป็นประธานการจัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน
เชื่อมใจประสานหนึ่งเดียวพร้อมให้
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสี่
รอยยิ้มความสุขยังมีขอทำดี
เทศบาลเมืองท่าโขลง
ไม่หวังใด
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง
เพื่อองค์พระภูวนัยด้วยหัวใจนิจนิรันดร์
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอคลองหลวงที่ 2 และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาด เก็บกวาดขยะเศษใบไม้กิ่งไม้ ล้างพื้นอุโบสถ และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณวัดสว่างภพ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน และก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชน
รวมพลังจิตอาสาพระราชทานเชื่อมใจประสานหนึ่งเดียวพร้อมให้รอยยิ้มความสุขอย่างนี้ขอทำดีไม่หวังใดเพื่อองค์พระภูวนัยด้วยหัวใจนิจนิรันดร์ พวกเราจิตอาสาพระราชทานจากองค์ภูบาลปิ่นเมืองเบื้องบนสร้างสรรค์เพื่อส่วนรวมรวมน้ำใจเพื่อชุมชนพร้อมเพรียงพร้อมอุทิศตนทำความดีด้วยหัวใจ กำลังพลประชารัฐพัฒนา ร่วมจิตอาสาช่วยบรรเทาทุกข์ภัยสร้างเสริมประโยชน์เกื้อกูลให้ถาวรเจริญก้าวไกล ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจยึดมั่นในความดี